มายนะครับหลายเรื่องมากไม่ใช่แค่โชคลาภนะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับแม่ครูก็ฝันดีนะครับผมมาถึงงวดเลขโชคลาภก็มาเลยนะครับตรงๆด้วย นะครับไม่แน่ว่าโชคลาภหรือว่าบุญเนี่ยอาจจะมากับหลานน้อยนะครับผมอาจจะเป็นคนมีบุญมาเกิดนะครับท่านผู้ชมเนาะ เพราะส่วนใหญ่คนคนที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์ได้ต้องเป็นคนที่มีบุญอยู่แล้วเนาะ นะครับผม อืมนะครับก็ขอกันมาเยอะนะครับบางคน เอฟ ซี บางท่านนี้ก็โทรมาถามแม่ครูเนาะพอไม่เห็นแม่ครูออกกล้องนี่ก็โทรหาอย่าเลยนะครับผมว่าแม่ครูไปไหนไม่สบายหรือเปล่า ส่วนใหญ่จะถามเกี่ยวกับ เนาะแม่ครูสบายไหมไปไหนทำไมไม่เห็นออกกล้องนะครับท่านผู้ชม แอดมินก็เลยมาตามแนวทางให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องนะครับผมเนาะ งวดเมื่อกี้แอดมินก็ชื่อกันนะครับ
สิหลับแล้วเด้อบัดนี้
<laughs> เออเออเออ
อย่าเพิ่งป่วยแห้งหลายสิหลับก่อน
อืมคือลมแท้
อืมถ้าเกิดร้านหลับแม่ครูแม่ครูได้จับข้าวสารเองทีนี้
ได้จักรสานเอง
<laughs> หลานน้อยหลับให้แม่ครูจับเอง
ปกติไม่เคยนอนสองข้างนะ
อ๋อครับ อืม
ทำไมแม่สั่นจัง แต่
มือสั่น
จุดเทียนจะไม่อยู่เลยนะ
อืมครับแม่ครูเป็นอะไรมือสั่น
ไม่รู้ สั่นมาตั้งแต่ข้างใน
อ๋อครับ เออดูสิแม่ครูมือสั่นตึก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 
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวันนี้ลูกนาคี ได้มีขันห้า ธูปเทียน ได้จุด สักการะบูชาองค์ปู่เอากันใน พ่อผมหอมแม่มวยนางนีปู่องค์ดำแสนสิรินาคราชปู่ศรีสตนาคราช ปู่แปดโศกปู่ชีวกเทพเทวดา ทั้งสามแดนโลกธาตุหมื่นแสนโกฏจักรวาลภูมิเจ้าที่แม่พระธรณีเจ้าบ้านเจ้าเรือนณที่ตรงนี้ ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาก็ดีเหล็กไหลรัชราธาตุทุกตระกูลเหล็กไหลสุริยันจันทราเพชรนาข้างเขี้ยวหนุมาน เสริมสร้างบารมีนำพาชีวิตของลูก หลานคนนี้ เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภวันนี้จะพา หลานน้อยอานนท์หรือชนันทรล่าหารขวบสี่เดือนวันนี้คือขวบสี่เดือน จะให้กรรมข้าวสารข้าวสารเป็นแนวทางให้กับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะเจ้าค่ะให้เทพเทวดาเอากระนายองค์ปู่องค์ย่าผมเจ้าที่แม่พระธรณีปู่แปดโศกพ่อผมโหมแม่มวยนางนีที่เกิดกับเกศา ของข้าพเจ้าลัดดาหงสมศรี ชื่อเก่าปัจจุบันทิติรัตน์หงสมศรี บุญบารมีคู่หลานหลานกับแม่ครูคนนี้ให้เป็นหลานคู่บุญคู่บารมี กรรมข้าวสารก็ขอให้แม่นแม่นด้วยเธอเจ้าค่ะ นำพาบันดาลโชคลาภให้ลูกให้หลานให้หลานน้อยกรรมข้าวสารนะเจ้าค่ะงวดนี้ ได้ตรงๆเหมือนห้าศูนย์เลขที่ผ่านมาเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
ครับผม
จ้ะ
สาธุนะคะ
อืมก็ห้าศูนย์ถูกตรงๆเลยนะครับ
พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เราทั่วประเทศเนาะ
ครับ
ปู่เอ้ย ตรงตรง ตรง งวดก่อนมาล่างเนาะลูกเนาะ
ครับงวดก่อนถูกล่างครับ
ถูกล่าง
งวดนี้สงสัยจะเป็นสามตัวบนครับแม่ครู
ตัวบน สาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภริตวานเมตังสเมตตาปทันตาวิคิตจิตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจรูเปสิริสิขารตเตจันตาลิเควิมาเนทีเปรักเทจคาเมตรุวนะคะเนเคหะวัตุหิเคเตภุมมาจยันตุเทวาชลาทลวิสเมยะขะคันทัปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวนกาโลยัมปทันตาธรรมสวนกาอิสมกลานาในสิโนลจิมกราลาในสิโนลจิโนเกสิมเรโนนอิสิมกเรระกอิสิกะวุจิคามลานาดจดาลจินลจิมกลาโนหินลจิอิสมกรนจลาอิสมกลานาจโนลจิมกลานิโนลเตเนอิสกะวุจิกาลจกาลจกาจนมลจกาอิสนกลจินลจนกาสินกลจินลจิกรอิสระจิกรมาชนะเจนะจินกาชนะจินอิสนมลเกนลจินลจินมลติสระ จะให้เรื่อยๆนะลูกนะจุลสินมกสินลจิมาติกสินกะ
อ๋อครับผมสาธุครับปู่
วัวกาลจะกาสินมาสินกะเอาหลานน้อยขึ้นมาได้แล้วจุลอิสนมกลนกลจิกรสินอิสนมกะจะกะ
อืม อืมครับผม ปู่บอกให้เอาหลานน้อยขึ้นมา
เจ้าอานนท์นะลูกนะเจ้าอานนท์มาลูกมา
อาสาธุสาธุสาธุนะครับผม ครับปู่บอกจะให้เรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม
โอ้ยจุลสินมกลจินกรสินสินอิสนกลจิน มีเฮอีกนะลูกนะเจ้าอาน
ครับปู่
นท์
อืมครับปู่ดูค่อนข้างจะอารมณ์ดีนะครับวันนี้ เจ้าอานนท์ <laughs> เจ้าอานนท์
เอามา เอามา แล้วตื่นแล้วลืนตาแล้วมา เอามาก่อน
ลืมตาแล้ว
อืมอาจารย์อาจารย์
อืม ดูมาเร็วมากเลย
อาจารย์อานนท์
เดี๋ยวกำสักแวบแล้วก็ให้น้องไปนอน
ห้ามนอน
เออ
นอนพักผ่อนเนาะ
คืน
ครับผม อาจารย์อาจารย์อานนท์นะครับท่านผู้ชม
เจ้า
อาจารย์น้อยนะครับผม
เจ้าเจ้าเรียกเจ้า
เจ้า
เจ้า
อ๋อ
เจ้าอานนท์
ครับเจ้า
มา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 
อา
เอามานี่ลูก
อา
มานี่เร็วๆเอามานี่ก่อนลูกส่งมานี่เลยเดินมานี่เลย
โอ้ ร้องไห้แล้ว
มาทางนี้เลยลูก
ครับ
ถึงจะ
อืมจริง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 
อายุกะใหญ่เดียวอ่ะ
เออเออ อ๋อ
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะนะโมตัสสะนะโมตัสสะโอ้จะก็ทำเลยจะนอนเลยที่เส้นหัวเลยจะนอนเลยที่หัวเลยที่ชอบก็เส้นหัว
โอ้ อ่ะ
จ้า
ทำอะไรลูก
จ้าจับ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 ข้าวสารให้
เออทุจ้าทุจ้า จับเออจับ
จับข้าวสารให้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 พ่อ
ทุจ้า
เอฟ ซี พ่อแอดมินก่อนเร็วให้ลงแอดมินก่อนอ่ะจับ กำกำแล้วใส่นี่เลยกำแล้วเทเอาใส่นี่โอ้
โอ้ โอ้
ไม่มีกับมือเลย
หมดแล้ว
หมดแล้วพอแล้ว
พอแล้ว <chuckles>
หนูมานับให้ก่อนเร็ว ให้แม่เขานับ
เดี๋ยว อ๋อ
นั่นแม่อ่ะแม่นั่งนับให้ลูกก่อน
อืมครับ อืม
เดี๋ยวจะนับถูกไหม
นับถูกเลยเนาะ
อืม
เอาให้แม่นแม่นเหมือนงวดที่ห้าศูนย์เนอะ
อืมครับ ดูนะเมื่อเมื่อกี้จะร้องไห้เมื่อกี้นิ่งเลย
ไม่ร้องเลย ไม่ร้อง
อ๊บอ๊บ
นั่งมองกล้องเฉยเลย
<chuckles> อืมยิ้มแล้วเห็นไหมนะ ยิ้มแล้ว อ่าครับผมในในระหว่างที่รอก็เดี๋ยวถามความฝันแม่ครูไปด้วยก็ได้เนาะ
จ้ะ
นะครับผมก็คือหลังจากที่ปล่อยชุดต่องวดมาแม่ครูก็ฝันดีมากเลยใช่ไหมครับแม่ครู
ใช่ค่ะฝันว่ามิแต่ได้ข้าวของได้ใส่กำไล
กำไลเหมือนในข้อมือแม่ครูนี่ใช่ไหมครับ
แต่เป็นเป็นเป็นเศียรเป็นหัวเป็นเศียร เก้าเศียร
ครับ
ได้ใส่แขนเลยเป็นเอ่อ อะไรนะเขาว่าเป็นเงินอะ เป็นแบบไม่มีสีไม่มีอะไรนะเป็นขาวไปหมดเลยนะลูกแต่เป็นหัว เก้าเศียรเป็นเศียรอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ ครับ อืมก็คือเหมือนปู่อนันต์อย่างนี้ใช่ไหมครับแม่ครูหรือว่าเป็นเป็นเศียรพญานาค
ทีนี้ เป็นเศียรพญานาคเลย
ครับ
เป็นเศียรเป็นหัวเก้าหัวเลย
ครับ
แต่เป็นเงินขาวหมดเลยนะสวยมาก
อือฮึ ดูยิ้ม <chuckles> มามามาเล่นกับลุงเร็ว
ไปหาลุงค่ะ
เออ
จะเข้ากล้องแล้ววันนี้
หาลุงไหมหาลุงไหม ตุจ้าตุจ้า เอฟ ซี หน่อยเร็ว
อาทุจ้า
ลูกตุจ้า เอฟ ซีหน่อย
อาทุจ้า ฮะ
อืมใส่ลาย
เก้าสิบหกเมตร
เก้าสิบหกเมตร
โอ้
แม่เสี่ยงแม่เสี่ยงเก้าหกหกเก้าแม่ฝันว่าได้ใส่กำไล
อ๋อ ครับ
ใช่แล้วเมื่อคืนฝันว่าได้เก็บแตงไทยสองลูก
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้กินเห็นอะไรก็ได้กินกินลูก
ครับ ครับ
แม่เสี่ยงเก้าหกหกเก้านะ
อืม
บอกเลยแต่ไม่กล้าพูด
ครับ
เก้าสิบหกเมตรนะคะเก้าหกหกเก้านะคะพ่อพ่อแม่
อ๋อ
เอฟซี หลานกำข้าวสาร
ครับ
โอ้ เนียงเอาไปก่อนเร็ว
<chuckles>
มาเอาลูกไป
<chuckles>
ปั๊บแป๊บหนึ่ง
อา มา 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 มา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 
เอารอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่เสร็จแล้ว
มาอยู่กับลุงมา เอามาอยู่กับลุง มาอยู่กับลุงแล้ว
เออโอ้ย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 
เออ โอ้ อยู่กับลุง อยู่กับลุง
โอ้
เออ อยู่กับลุง
ย
มานี่ลูกมา
อา อยู่กับลุง
หมดเวลาแล้ว
เอออยู่กับยายหมดเวลา
อยู่กับยาย
หมดเวลาแล้วลูก
ออกแล้ว
อ๋อ กลัวแล้ว
อยากมา
เออ เออ ๆ ไป ไป ไปอยู่กับยาย
เอามาอย่างงั้นมา
ไปอยู่กับยาย อืม อยู่กับยายก็ได้
ทำยังไงหรอกเนาะ
เออ อยู่กับยายก็ได้เออ
เอฟซีเจ้าค่ะเอาหลานด้วยเอาแม่ด้วย
เออ ๆ อยู่กับเอฟ
โอ้เขาไม่อยากเขาอยากออกกล้อง
ซีก็ได้เอ๊ย อยากออกกล้อง อยากออกกล้อง
ตาเขียวเขียวค่ะ
เฮ้ย
เออ <chuckles>
มาแม่นดอกอยากเล่นขากล้อง
อืม ครับ
ทีนี้ก็ฝันอย่างนั้นแหละลูก
ครับ
แล้วก็มีพ่อ เอฟ ซี นะ
ครับ
ฝันว่ามาที่ตำหนักแม่ครูแล้วถามว่าแม่ครูได้ตัวไหน ว่าแม่ครูยกมือแบบนี้ ท่านว่าเป็นเจ็ดแล้วก็ยกอีกสอง
ครับ
ท่านว่าเจ็ดสอง ที่บอกห้าเก้าที่ว่าฝันว่าแม่ครูไปบอกห้าเก้าแล้วออกห้าเก้ากับหกหกห้านั่นนะจ๊ะ
อ๋อ อ๋องวดนั้นที่ถูก สาม ตัวใช่ไหมครับแม่ครู
จ้านั่นแหละลูก
อ๋อ
อันนี้ว่าฝันว่าแม่ครูยกมือชี้นิ้วบอกเจ็ดสอง
<chuckles> เออ
จ้ะ
อ๋อ ครับ เจ็ดสอง
ก็แค่นั้นจ้ะลูก แต่หกเก้าเก้าหกนะแม่ครูเสี่ยง
อืม เสี่ยงยังไงครับแม่ครู
เขียนไว้ใต้หมอน
อ๋อเอาเขียนเลขไปนอนทับ
เลขชอบ ใช่ค่ะแล้วก็ฝันว่าได้ใส่กำไล
ครับ อา ออกไหม ออกไหมครับ ออกไหมลูก
แล้วมากำข้าวสาร
ออก อือฮึ
ร้านกำข้าวสารก็ได้ เมื่อกี้ได้แล้วนะเก้าหกหรือหกเก้านะ
เก้าหก
เก้าหก แต่แม่ครูเสียงหกเก้า
ครับ อือฮึ เออแต่ว่ามันก็เป็นเลขตัวเดียวกันใช่ไหมครับแม่ครู
อย่าไปนะลูก จ้าจ้า
หกเก้า กับ เก้าหก เนาะ
อืมจ้า
อืม ครับ
ออกบ่ลูก
ออกไหมลูก
ออกไหม
ออกไหมครับออกไหมครับ ออกไหม
ออก
<chuckles> เออ เออ <chuckles> เออ
เออ
ดีครับดีครับก่อน
นี่ครับ กับ
ดีคร
เอัอ
บ
ครับ
ดีครับดีครับก่อน
อ๋อ <chuckles>
ดีครับดีครับช่วยๆรอๆก่อนเร็ว
อืม
ไม่มีใครเอาให้เนาะทำยังไงเนาะ
เออ นั่น ยาย ยายแกนั่งอยู่ข้างล่างไป
จ้ะ
ไป เดี๋ยวพี่พาไปไปไปหายาย
เออไปไปให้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 ลุงพาไปนะ
ไปไปเดี๋ยวลุงพาไปหายาย
ไปหายายแหม่มนะ
เออ ไป ไปหายายแหม่ม
ไปหายายก่อนเนอะ
นี่มาลูกมามามา
อ่ะ
เออ
สนนะแข็งแรงนะนะ
เออ โอ้แข็งแรงขนาด
แข็งแรงนะลูกจับอย่างนี้แทบ
อืมไปไปเออ
มา
จะไม่นั่นนะ
มามาไปแล้วถึงเวลาไปแล้ว
อืม <chuckles>
จ้านั่นแหละแม่ก็ฝันอย่างนั้นเลยลูกแล้วก็มี
แข็งแรง
เอฟ ซี ฝัน
ครับ
ค่ะแล้วขอบคุณนะคะ
เข้าอูเลย
ของก็มาถึงแล้วนะคะ
ของ
เอฟซี ที่ได้ส่งของมาให้ขนมหลานค่ะ
ครับ
จะอยู่ต่างจังหวัดนะคะ
อืม ครับ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับผม
พ่อเอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ไม่ว่าจะเป็นหมูหยอง ของหลานน้อย
ครับ
จากจังหวัดตรังนะคะ
ครับ
จ้ะแล้วก็ขนมค่ะ
ครับ
มาจากต่างจังหวัดไกลเหมือนกันนะคะของมาถึงแล้วนะคะขอบคุณมากๆนะคะ
อืมครับ ครับผม
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี
ครับ
ที่ศรัทธาเนาะองค์ปู่แม่ครูแล้วก็หลานตัวน้อยนะคะเจ้าอานนท์ค่ะ
ครับ เจ้าอานนท์
จ้ะ
อืม ครับผม เมื่อกี้
ขอบคุณมากนะคะแทนหลานด้วย
ปู่ ปู่บอกว่า ครับผม
จ้ะ
ปู่บอกว่าจะให้ไปเรื่อย ๆ เลยครับแม่ครู
อ๋อเหรอคะลูก
ครับ ปู่บอกว่าจะให้ไปเรื่อย
ถึงงั้นก็ดีเลยเนาะจ้ะ
ๆ ครับ อืม แล้วปู่ก็เรียกเจ้าอานนท์
อ๋อ
นะครับผม ไม่แน่อาจโชคลาภนี่อาจจะมาทางหลานน้อยก็ได้เนาะแม่ครู
ก็นั่นแหละลูกเพราะว่าแม่ก็ไหนจะหลานเนาะมันไม่ค่อย
ครับ
นั่นแหละ
ครับแล้ว
แต่ว่าถ้าได้ฝันก็ดีเนาะ
ครับ
เลขธูปไม่เข้าแล้วนะ
ครับ
แต่ก็ไม่รู้ยังไงเนาะสามสามสี่เราก็ไม่รู้เนาะ
ไม่แน่มันอาจจะมาเลขธูปก็ได้ เพราะว่าหลังจากที่ปล่อยชุดต่องวด แม่ครู
ฝันดีอย่างนี้นะคือฝันดีมาตลอดเลย
ครับ
แต่ว่าที่ที่เห็นวันนั้นก็อาจจะเป็น
โอ้
สามเจ็ด ก็ได้ ที่แม่ว่าให้
นั่นเลยลูกแล้วอีกตัวหนึ่งที่ว่าแม่ฝันว่ามีผู้ชายเอ่อร่างดำใหญ่
กันไว้เนาะ
ครับ
เอาเอ่อเหมือนเป็นบัตรคิวงั้นแหละมายื่นให้นะ
อ๋อ อ๋อที่แม่ครู
แต่เป็นตัวดำนะลูก
ครับ เป็นยังไงครับ
ห้าหกห้า
บัตรคิว
บัตรคิวเป็นห้าหกห้านะ
ห้าหกห้า
จ้ะ
อ๋อครับ
ฝัน
เป็นใครมาจากไหนครับแม่ครู ผู้ชาย
ไม่รู้ค่ะลูก
อืม ครับ เป็น
ตัวดำใหญ่คนตัวดำใหญ่
ครับ
จ้ะเอามายื่นให้แม่เป็นเหมือนบัตรคิวแต่เลขสามตัว
ครับ
ห้าหกห้าค่ะ
ครับ
แต่เลขบัตรคิวไม่เคยมีขนาดนี้หรอกเนาะเวลาเราไปหยิบจับไปกรมที่ดินไปอะไรต่างๆธกสอะไรแบบนี้ไม่มี
อืม ครับผม
แต่อันนี้ห้าหกห้าลูกมองดูไปห้าหกห้าแล้วก็ยายปลุกพร้อมทั้งหลานพร้อมกันเลยก็สะดุ้งเลย
อ๋อ ครับ อืม ห้าหกห้า
ใช่ฝันคืนก่อนสองคืนแล้ว
อืม ครับ แล้ว
ทำไมเลขเยอะจังล่ะเนาะ
ครับ
บ่ บ่หลายเด้อค่ะ เลขธูปมี สามสามสี่ กับ สามเจ็ด กำข้าวสารได้ เก้าหก แล้วก็ความฝันอีกเม็ดหนึ่ง ห้าหกห้า แค่นั้นเอง
นี่ลูก
อืมครับ
คันคันเราบ่กลับหัวนะคะแม่
อ๋ออ๋อเนาะ เออไม่เยอะหรอกค่ะเนาะ
ครับ ครับ เออ แล้วขออนุญาตถามแม่ครูหน่อยครับว่า คนที่เอาบัตรคิวมาให้นี่เป็นใครครับแม่ครู ไม่เห็นหน้าใช่ไหมครับ?
ไม่ไม่เห็นแต่เห็นร่างดำ
โอ้ เป็นผู้ชายร่างดำใหญ่
ใหญ่ ใจใช่ค่ะ
อืม ครับ
เอามายื่นให้เลย
ครับ
อาจจะปูหรือเปล่า
แต่เป็นตัวดำนะคะตัวหนังสือสีดำ
เป็นสีดำ
ใช่ค่ะ
อืม ไม่แน่
แม่ครูฝันไม่เคยเห็นตัวสีแดงอะไรหรอกลูกมีแต่น้ำตาลกับดำเลยจ้ะลูก
ครับ อ๋อ ครับ แล้วงวดนั้นที่ หกหกห้า ที่ถูก สาม ตัวฝันยังไงครับแม่ครู?
หกหกห้าก็ฝันว่านั่นคือเขามาตะโกนบอกเก้าเก้าห้าก็ให้กลับเป็นหกหกห้า
ครับ ครับ
จ้ะนั่น
แต่รอบนี้เห็นเลขเป็นตัว
เห็นเป็นตัวเป็นเหมือนบัตรคิวอ่ะบัตรสี่เหลี่ยม
อืม
บางๆนะ
ครับผม
ที่เหมือนเราไปจับบัตรคิวตามอ่า
ตามจะไป เอ่อ ทำงาน อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะ ตามธกสตามกรมที่ดินแบบนี้อะบัตรอย่างนั้นเลยลูก
อืมครับ เหมือนจะไปทำธุระอะไรก็ต้องจับบัตรคิว
ใช่จับบัตรคิว
ครับ
ห้าหกห้า
แล้วเราได้พูดอะไรไหมครับแม่ครู?
เขาว่าอ่ะอ้าวนี่ เอาไปนี่ ให้แล้วนะ เอาไปเถอะ
อ๋อ
แม่ครูก็ว่า เอามันเป็นบัตรคิวเนาะดูไปเหมือนบัตรคิว แต่แม่ครูไม่ได้พูดอะไรหรอก
ครับ
ก็หยิบมา
ครับ
หยิบมาก็เห็นห้าหกห้าแล้วก็ยายปลูกหลานก็ลงกินนมพร้อมกันเลย
อืม ครับ
จ้ะ
อืม
ประมาณตีสามนี่แหละ
ครับ รู้สึกว่า
แล้วจำได้เลย
ครับ จำได้ทุกวัน ตอนนี้ก็ยังจำได้อยู่
จำได้เลยลูก
อืม หรือว่าอาจจะเป็นปู่แปดศอกท่านก็ได้ใช่ไหมครับแม่ครู?
อาจจะเป็นไปได้เนาะปู่จะแปลงเป็นยังไงก็ได้เนาะลูกเนาะ
ครับ ปู่
ร่างทิพย์แบบนี้ค่ะ
ครับ เนรมิตเป็นอะไรก็ได้ให้มาให้เราเห็น
ใช่เนรมิตนั่นแหละ
ครับ
แปลงกายเป็นยังไงก็ได้เนรมิตแบบไหนก็ได้
ครับ ครับผม อืม
แต่ลาหลานกำข้าวสารได้เก้าหกนี่นะสวยนะ
ครับ อืม แล้ว
เพราะว่าเลขเสียงก็คือหกเก้า
ครับ
ตั้งแต่ต่องวดเสียงดูว่าหกเก้า
ครับ
เขียนไว้กับหมอนนะลูก
อ๋อ เขียนเสี่ยงไว้ไปนอนทับ
จ้า
อ๋อ ครับ หกเก้า แต่หลานจับได้ เก้าหก
ใช่ค่ะเลขกลับกันเนาะก็ถือว่าเป็นตัวเดียวกัน
อืม ครับ เอฟ ซี คอมเมนต์ว่าจะมา เก้าเก้าห้าอีกไหมแม่
เอ๊ะจับแค่นิดเดียวเองเนาะแต่นับได้ทั้งเก้าสิบหกเม็ดเนาะ
เออเหมือนจะไม่
ครับ
เขาจับไม่เยอะนะลูกแค่
ถึงนะ
เออ
ปลายนิ้วเขาไม่ได้กำแบบนี้นะเขาจะกำแค่ปลายนิ้วแล้วก็งวดก่อนเขาว่าอาอันนี้ไม่มีอาเลย
ครับ อ๋อ ครับ สงสัยเพิ่งตื่นนอนด้วยหรือเปล่าเนาะ
<laughs> ตื่นนอนก็เนาะเพิ่งนอนได้พอห้านาทีเขาไม่เคยนอนรอบสองเลยนะ
อืมครับ ครับ อืมแต่ว่าแต่ก่อนเนี่ย
อืมสงสัยเขาจะหลับ
ก่อนที่ฝ่ายสามีจะนำหลานเนี่ยไปอยู่ด้วย เคยบอกแนวทางแม่ครูถูก สอง งวดเลยใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะฝ่ายปู่ย่า
ครับ
แต่พ่อเขาไม่ได้สนใจอะไรหรอกลูก
อืม ครับ ก็คือบอก
ย่าทวดเขารักหลานมาก
อ๋อครับ
เมื่อวานย่าทวดเขาก็มาเยี่ยมเขารัก
ครับ ครับ อืม ก็คืออยากได้หลานไปอยู่ด้วย
แกเจ็ดสิบกว่าแล้วแกไม่พูดถึงเอาไปเลยเพราะว่าแกว่าตอนอยู่นู่นมาอยู่นี่แปลกมากว่าเจ้าอานนท์น่ะแปลกมากแปลกไงซนขึ้นกว่าเดิมไง
อ๋อ
เพราะว่าตรงนี้เป็นแบบไงโล่งเนาะบรรยากาศดี
ครับ
มีพื้นที่เนาะ
อยู่ในเมืองมันแคบนะลูก
ค่ะ
ครับ
บ้านติดกันเนาะ
ครับ
ถนนคอนกรีตก็ทางโค้งอะไรมันติดบ้านเลยอ่ะ
ครับ
อืม
หลานนอนห้านาทีเองมานี่นอนล่อเป็นสองชั่วโมงเลย
อื ม ครับ
ก็เลยท่านก็ไม่พูดว่าเอาไปเลี้ยงไปอะไรหรอกท่านคิดถึงหลานท่านก็จะเหมารถมา
ครับผม
มาหาหลานเองจ้ะ
อืมครับ
ก็ถือว่าดีจ้ะ
ครับครับ
ให้ความอบอุ่นทั้งทางนู้นทางนี้ย่าทวดเขาดีมากเลยจ้ะ
ครับผม ครับ อืม แล้วก็ประกอบกับหลานนี่ก็เป็นเด็กมีบุญ เป็นเด็กมีเซนส์ด้วยเนาะแม่ครู
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
ก็คือแม่ครูเนี่ยเคยมีโชคมีลาภ แล้ว เอฟ ซี ในทางช่องเนี่ย ก็เคยมีโชคมีลาภกับหลานหลายงวดแล้ว รวมถึงงวดเมื่อกี้ด้วย ห้าศูนย์
ห้าศูนย์จ้ะ
ครับ ไม่แน่งวดนี้ก็อาจจะมา สอง ตัว สาม ตัวอีกก็ได้เนาะ แม่ แม่ครู
จ้าก็ไม่แน่หรอกลูก
ครับ
แต่เก้าหกนี่น่ารักจริงๆอะ
ครับ ก็คือเอาไว้ตั้งแต่แนวทางต่องวด
หกเก้าเก้า
แล้วก็อันนี้ก็เอาไว้เนาะแม่ครูเนาะ
ใช่ ใช่ไม่เยอะหรอกเนาะแค่สามตัวก็สามหางเนาะสองตัวก็สองหางเองใช่ไหมลูก
ครับ ครับ ก็มีเลขธูปที่ว่าจุดต่องวด
สามสามสี่ก็เป็นสามเจ็ดเนาะเจ็ดกับสี่
ครับ ครับ
แล้ววันนั้นมีคนมาขอลาวออกหกเจ็ดเนาะ
อืมครับ
ได้หนึ่งหกเจ็ด
ครับ
เขาเห็นเป็นสี่แม่ครูว่าเป็นเลขหกออกสองตัวหกเจ็ดเลย
อ๋อ ครับ
จ้ะ
อืม ก็แล้วแต่บุญเนาะ
ตั้งแต่หลานมาเลขลาวก็จุดธูปเขาก็
บ่เว้าถึงเลข
โอ้
อันก็มีโชคมีลาภเรื่อยเนาะค่ะเนาะ
คือมีโชคมีลาภคือกันจ้ะนั่นแหละ
ครับผม
ต่างประเทศเนาะ
ครับ ครับผม ก็ส่วนตัวนี่แม่ครูชอบตัวไหนที่สุดครับ สำหรับแนวทางทั้งหมด
แม่ชอบหกเก้าเก้าหกนี่แหละ
อ๋อ ครับ พอดีเลยท่านผู้ชมคอมเมนต์มา
แล้วก็ใช่ห้าห้าหกห้าก็ชอบเหมือนกันนะ
ครับ
จริง
ครับ นี่แม่ครูว่า อั่น เอฟ ซี คอมเมนต์มา เก้าหก จะเป็น เก้าเก้า หรือเปล่า
อืม
หรือไม่อาจจะเป็นเก้าเก้าก็ได้เนาะ
ก็ไม่แน่นะก็ไม่แน่
ครับ
ลูกแล้วแต่ดวงเนาะ
อืมครับ
แล้วแต่บุญแล้วแต่ดวงแล้วแต่โชคของพ่อพ่อแม่แม่
ครับ
เอฟ ซี ค่ะ
ครับ งั้นให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเอาเนาะแม่ครูเนาะ
ใช่ค่ะ
เก้าหก เป็น เก้าเก้า ก็ได้ หรือว่าเอฟ
ค่ะ
ซี จะตัดกลับเป็น
เหลืออีกแค่สองวันสามวันก็ออกแล้วเนาะกับวัน
หก ครับ
กับวันหวยออกสามวันเนาะ
อืม ครับ นี่ท่านผู้ชมว่าเลขปู่ชอบกลับหัว แสดงว่าท่านผู้ชมท่านนี้เป็น เอฟ ซี ตัวจริง
ใช่ใช่
ที่รู้
ชอบกลับหัว
ครับ ที่รู้ว่าเลขปู่นี่ชอบกลับหัว แสดงว่าท่านผู้ชมท่านนี้ตามมาตั้งแต่งวดที่แม่ครูลัดดาถูกสามตัว
หกห้าเก้าห้าก็เป็นไปได้เนาะลูกนี่ที่เขียนลงนี่
ครับ ครับ
เนาะ
ครับ
ความฝัน
กลับหัวคือจั่งหกหกห้าเก้าเก้าห้าแหมค่ะแม่
หกหกห้าเนาะลูกเนาะ
ครับ
แม่ก็ว่าอย่างงั้นแหละ
<chuckles>
ครับ
เป็นเก้าห้าก็ได้
ผู้ลางคนก็เอาแต่ตรงๆแต่ว่าแอดมินกลับให้อยู่แต่ว่าเขาก็เอาแค่หกหกห้าจั่งซี้เนาะ
กลับแล้ว จ้า ลูก
ครับ
ใช่จ้ะ
แต่ตอนนี้น่าจะรู้กันหมดแล้วว่าเลขปู่ชอบกลับหัว
เขารู้แล้วแหละลูกเอ้ย
ครับ
บ่อยด้วยเนาะลูกเนาะ
ครับ กลับหัวบ่อยนะครับ
จ้า
ก็เลยต้องกลับหัวเอาไว้นะครับ งวดนี้นะครับ ท้ายคลิปเนาะ ไปยังไงก็ขอขอบคุณแม่ครูมากๆนะครับ สำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ แม่ครูขอบคุณคร
ค่ะขอบคุณค่
ค่ะลูกขอับคุณ
บ
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ อ่ะ
ขอให้มี
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของแม่กุลดานะคะท่านผู้ชมเนาะก็เลขธูปสามสามสี่แล้วก็สามเจ็ดกำข้าวสารได้เก้าสิบหกแล้วก็มี เอฟ ซี ฝันเจ็ดสองความฝันแม่กุลดาห้าหกห้านะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมค่ะแอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ